สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม มื้อนี้มาหากินไกลครับพี่น้อง เข้ามาในบ้าน มาหากินอันส้มตำแบบบ้านๆครับ โอ้ สวัสดีป๋าคำสอน
สวัสดีครับ มาตำบักหุ่งในบ้านเด้อมื้อนี้
ป๊าดตำหุงยายงับ สวัสดียายงับ ขายตำหุงมา30 ปีแล้ว นี่ครับมากินตำหุงกันครับว่าสิขายอยู่อันหน้ายามมีคนซื้อ
เลือด
ขายอยู่ปลายยางหั่นนะ
เออ
ขายตามสั่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวหาทุนก่อนถือเหล็กวันนี้ก่อน
ถ้าไม่กินเนี่ยก็ได้การต่างๆ
อื้อหือ
นี่ก็ได้
หืม
ในเกินปากก็ได้การต่างๆนี่จึงเขาก็จะตายเด้อ
เดินนี่เนาะเดินนี่เนาะ
เออ
บักสนสิบ่มาไล่หนีติบ่
เฮ็ดปลาแดกเราปลาแดก
มันก็ไปอยู่ให้
ตัวใดแสบ
ปลาแดกอันใดแซ่บ
ตัวเนื้อ
เอาตัวเนื้อ
ตัวเหนือ อื้อ
ไอ้ก็ ผู้ว่าตาบง้ดอกอาหารต่างๆ
อื อ แมนบ่ปลาแดกนี่มันแมนอยู่บ่ปลาแดก
แม่น คนก่อนอืม
อันเนื้อนี่บ่
ข้าวแดงน่ะ
อืม
กูนอนก็คือหนึ่งมาป้าก็ว่าก็จะได้แรงถือยามาได้แรงถือยามาก็จะเป็นยัง
อืมผู้ใด
ไม่เจอเนี่ย
มันสิมามื้อใดนี่
เรื่องตัวละ
อืม
ออกก็ใช้แล้วคนละ กันเสียจ้ะ เขาก็ถือแก้แล้วหนูก็โทษทำไหนเลยนะ
ฉีดวัคซีนบ่
อืม
วัคซีนหยัง
บ่ต้องวัดไปเลยเนาะ
อืมบ่
นิดเดียวพอ
เอาอีกเห็นว่าก็ได้
อืม
อืม
ใส่รับเกลือเจ็บไปหรือวะ
ใส่ละใส่ละ
โอ้อันนี้ของแซ่บครับ
ใส่ใส่หน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายครับโอ้ใส่หลายกว่าน้ำตาลอีก
อืมพอ
เดี๋ยวว่างก็แซ่บ
มันมือใส่สิ
อืม
บุ้ยบุ้ยจะไม่กล้ามันเนาะ
อ๋อ
เปิดร้านอยู่พี่น้องใจเย็น ขายทุกอย่างหรอก ลาบก้อยซอยแซ่ตามสั่ง
ขายอยู่ไส
<laughs> ใส่กระตัวอยู่ไกลปลายางเฮา
ปลายางบ่
ไล่เขาก็ไม่ถือกว่า
อืม แซ่บบ่
แสบเนี่ยเนาะก็แดกแสบ
แล้วก็ โอเคขึ้นมั้ง
อืมบ่ซิม ไปกินเลย
ใส่ปลาแดกนิดนึงกัน
เทียบได้มันบัดดุงได้
เออ บ่บัดดุงดอก เพราะว่าน้ำปลาดีกว่าเนาะปลาแดกก่อน
ไม่ได้เด็ดปลาเลย ปลาแกปลาแต่ว่า ก็น่าเกลียดมาก
เอานิดนึง
โอ้
อย่างไร
มันเก่งนะ
อ๋อ
อืมพอ
ก็จัดไป
พอ
มึงไม่จานบอกคือไม่ใส่ถุง
จานมากินนี่ได้กินเนื้อ
มึงจะไปกินอยู่ใต้ป่ะ
นี่ดิ
เจ็บกินเนื้อเจ็บนี่
มาหามึง
อ่ะอีกสักครู่มากินแล้วกันครับพี่น้อง
ขายตั้งเด้อครับ น้องหน่วย
เราขายจังได้ฮะ
หน่วยละ5 บาท
เอา4หน่วยโหลด อ่ะอีกสักครู่มากินครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องบัดนี้ แก้ง่วงรอบเที่ยง กับส้มตำครับ ส้มตำในตำนาน
ดีบ่
ทำไมตะเกียบไม่นะครับ
ยังไง ยังไง
มาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อนะครับ ส้มตำส้มตำ
เอาเลย
มาพี่น้องมาโอ้ยหาแดกดัก
ให้จับ
มาจับ
ให้เบิ่งพี่มือกูเบิ่ง
กระปุนแล้วบ่มีวะ
แล้วบอกเลยว่า บ่ตับสัว
บอกกับคุณซื้อ ไปเอาแม่จับ
ไปหางมหอยพอดี กินว่าในที่ใจ
แผลพังเนาะ
น้ำลายไหล
ไอ้
เจะจม
ตรง
ชอบเบิ่งดอกคุณยายา
อ้าวเว้ยอย่างนี้มาเลยเว้ย
มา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  มาจำ
บ่มา
แซ่บแซ่บรอบเที่ยงครับ
ไปเถอะ ไป มึงตามมึง
เอาบ่เขา
ขอน้ำแข็งกับน้ำเนี่ย
อืม
ร้านค้าครับพี่น้อง มันเนี่ยมากินข้าวนอกบ้าน แบบขนาด
เบิ้งก็จะมาตักน้ำหมู
ไปยังประวัง
มันกินตำ
ไปยัง รอหาผู้บ่าวบ่ ไม่
เจียว
อืม รับเตียงพี่น้อง
อะไร
เพชรพี่น้อง
เราเป็นตุ่มในตา
หืม
เราเป็นตุ่มในตาวะ
ไป
จ้ะ
เออมันเป็นอันแข็งแข็ง
อืม
ถ้าใจมันจะออกเหรอ
มันหาหมอเด้อ
ยัง
คือมันคือขี้ตามันบ่แม่น
บอมเอาเข็ม บงมาหนึ่งก็บีบออกมันก็จะเป็น
หมูเฮาบ่ห้ามดอกอยากอักเสบบ่ห้ามเฮ็ด
บอเขากูแหงเป็นทั้งในนี่กูเอาเข็มแทงอย่างเงี้ยแทง
ตาหยานเรามันตาหยาน
แทงกูก็บีบออก
มาพี่น้องตำหุง
มันเป็นก้อนแบบเป็นคือซิวนี่แหละ
แม่
อืม
แค่เข็มเขี่ยติดน้อยหนึ่งก็บีบจ้วออกมันก็เป็นหัว
ไปหาหมอ เขาสังเกตเบิ่งเฮิงน่ะเขาก็เลยมาเห็น มันเป็นตุ่ม
แข็งแข็ง
ถามเป็นทั้งง่ายตาเขาสีแดงเจ็บ สีขึ้นมากับสีพวก
เป็นคือตากลมยิง
พี่น้องครับมื้ออื่น วันเกิดเด้อพี่น้อง ร่วมอวยพรในเด้อพี่น้อง ไปทำบุญมื้ออื่นครับ25 สิงหาครับ
เป็นหมอนเจ็บจริงๆนะ
2518นะครับ อายุครบ24 ปีเต็ม
เดี๋ยวนี้ตัวเด็ก เจ้า
อืม
มื้อนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องแดดหลาย แดดคักแดดแน่นะครับ แดดจนบ่ได้ไปไส เลยมาเล่นในบ้านนะครับ
ว่านเราทำก็กินได้ทำ เราทำไม่แหลก
มาเล่นในบ้านนะครับ
ทำกินเทียง
อืม
ก็ตัดเอาใจ
ไม่ยัง
ตอนงูไปก็จอบมันพวกเลยหรอก มันกว่า
ฮะ
เหนือน้ำมันลาออกหายแบบ
มันอ้วน
หวานเนาะหวานนี่ไง แต่ตามต้องสอบโตเบิ่งกลเบิ่งแอวออก
ฮ้อนพี่น้องฮ้อนอากาศจะ
มันไปสอบ
ตัวใดเนี่ยมัน
ตำรวจ
มันตัวลุงเหรอ
สอบตำรวจร่างกายมันสิ ร่างกายมันได้ ตัวโมโหก่อน
อืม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 
บ่ดื้อบ่ดื้อ
ไอ้สอบมันไกลติ
อืม ก็เลยทำให้เขา2 ปี
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน เข้ามาเบิ่งในช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับมื้อนี้บ่ทันได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ เพราะว่าอัน
ผมไปเสีย
ไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ ไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวสิไปทำบุญมื้ออื่นนะครับ วันคล้ายวันเกิดนะครับ
อีกเดือนนึงที่ไป
46 ปีเต็ม
กับอาจารย์ แต่งเอาไปหาเราเลย
46 ปีเต็มแล้วพี่น้อง อมเขาเลิกๆไม่ตะเกียบ
ผู้สามีมึงอยู่
อยู่ใกล้ๆวัดนะครับพี่น้อง ที่วัดคำสอนเก่งขนาดนั้น
สวัสดีครับ กำลังแสบ
คนป่า
คนปลากำลังเข้ามา
คนป่าออกกำลังเข้ามาในบ้านนะครับมื้อนี้ ปกติก็โดนๆจะเข้าเทื่อ หน้าดำมื้อแรกตัดผมมื้อหน้า ลองทรงสูง
ตัดขี่พอได้ มันพอเลยไถขาว มันอะไรเป็ด
ทักทายกันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เมื่อไล่ไปล่ะ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องครับผม พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ